การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์กันนะครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย จะขอบคุณมากนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์นั้นกำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาทำอะไรติดติดขัดขัดๆ ต้องบอกว่าในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ไพ่ The Alchemist นั้นจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ว่ากำลังจะไปในทิศทางที่ดีได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่าคนเกิดวันเสาร์ที่มีงานประจำ มีงานหลักอยู่แล้ว แล้วตั้งใจจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม เป็นงานเสริม เป็นรายได้เสริม ต้องบอกว่าช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้เหมาะมากๆครับ ไพ่ The World กำลังจะพูดถึงสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ คนเกิดวันเสาร์เองมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน มองเห็นช่องทางในการสร้างอาชีพ บางท่านมองเห็นช่องทางในการที่จะทำธุรกิจ หรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็ถือว่าเหมาะมากครับไพ่ The World เนี่ยจะพูดถึงข่าวดีที่คนเกิดวันเสาร์รอคอยด้วย สำหรับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสมัครงานแล้วไม่ได้สักที รองานอยู่แล้วยังไม่ได้สักที ต้องบอกว่าช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้มีลุ้นครับ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีต่างๆในเรื่องงานนะครับ บทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ กับไพ่อัศวินแห่งดาบไพ่ใบนี้จะพูดถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆยังคงมีเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์บ้างนะครับ แต่จะเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คนเกิดวันเสาร์นั้นรับมือได้จัดการได้นะครับ การทำงานทำสิ่งต่างๆจะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ได้แก้ไขบ้าง แต่คนเกิดวันเสาร์จะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ ขอให้คนเกิดวันเสาร์มุ่งมั่นให้มาก มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาแล้วจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไป เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ไพ่ The Hermit นะครับจะพูดถึงมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองใช้จ่ายอะไรจะต้องระมัดระวังนะครับ รายได้ที่จะเข้ามาถือว่าน้อยนะครับคนเกิดวันเสาร์ต้องกระเบียดกระเสียนในเรื่องเงินนะครับ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆภาระค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับบางท่านเองก็ต้องระวังในเรื่องของภาระหนี้สินด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์ที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจหรือค้าขายนะครับกับไพ่เจ็ดดาบจะต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงโดนยักยอกทรัพย์นะครับหรือว่าเสียเปรียบคนในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้คนเกิดวันเสาร์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินต้องรอบคอบให้มากนะครับคนทั่วไปในเรื่องการเงินไพ่ใบนี้จะพูดถึงให้ระวังของหายทรัพย์สินมีค่าหายนะครับหรือว่าโดนหลอกหรือเสียเปรียบคนในเรื่องเงินนะครับไพ่สี่ถ้วยจะพูดถึงคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะพลาดโอกาสดีๆในเรื่องเงินที่อยู่รอบตัวนะครับแล้วพอพลาดไปแล้วถึงจะเพิ่งรู้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดวันเสาร์นะครับว่าพยายามสังเกตดีๆนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ อาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวท่านอาจจะเปลี่ยนผันเป็นโอกาสดีๆในเรื่องการเงินของท่านได้ให้ลองสังเกตชีวิตของท่านให้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้น คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายจะได้ไม่พลาดนะครับโอกาสดีๆในเรื่องการเงินไปนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ คนโสดก่อนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเป็นคนที่เคยให้ความช่วยเหลือท่านหรือว่ามีเรื่องของการงานการทำสิ่งต่างๆร่วมกับท่านเข้ามานะครับไพ่หกเหรียญเนี่ยจะพูดถึงลักษณะของคนที่เข้ามาคือเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็มาจากการที่เข้ามาช่วยเหลือบางอย่างท่านหรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างร่วมกับท่านนะครับความรักครั้งนี้ต้องบอกว่าคนโสดจะเจออุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่แข่งนั่นเองนะครับ คนที่คบหาดูใจกันอยู่บ้าง คนที่คบหาดูใจกันอยู่สถานการณ์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่หกเหรียญจะแสดงถึงความเข้าอกเข้าใจกันดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าคนรักของท่านอาจจะให้ความสนใจกับเรื่องอื่นมากไปสักหน่อยในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับจูนกันไปนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วแล้วคบหากันเป็นครอบครัวก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีนะครับจะมีข่าวดีเข้ามาในครอบครัวของท่านนะครับบางท่านที่รอคอยบุตรธิดาอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีสมใจนะครับไพ่หกเหรียญต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวในช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่อนข้างจะราบรื่นดีนะครับไม่มีอะไรต้องกังวลมากนักไพ่ The Chariot จะพูดถึงมีปัญหามีอุปสรรคบ้างแต่ก็จะสามารถที่จะเอาชนะได้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับ เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้ไปในทิศทางที่ดีซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในคนโสดก็ดีนะครับคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ดีนะครับหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ดีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างก็เรียกได้ว่าเคลียร์ใจกันได้นะครับตกลงกันได้นะครับเอาละครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนี่คือดวงชะตาความรักครับก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและการงานของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคำทำนายทุกคำทำนายเปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับชีวิตของเราเราต้องลิขิตเองครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ